สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณด้านหน้าสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างทางขึ้นลงในด้านประตูที่สามนะครับ ก็จะมีการก่อสร้าง skywalk นะครับ เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงสีชมพูตรงหลักสี่นะ มาตามถนนกำแพงเพชรหกนะครับ จนมาถึงโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างก็มีความคืบหน้าไปมากแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูการก่อสร้าง ตอนนี้ผมยืนอยู่ช่วงทางขึ้นลงประตูสามอยู่ด้านขวา แล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นทางขึ้นลงประตูห้า เขามีทั้งหมดสองจุดนะครับ ผมจะเดินตั้งแต่ช่วงหน้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ ไปจนถึงแถวแยกหลักสี่ด้านหน้าของผมนะครับ เป็นถนนกำแพงเพชรหกการก่อสร้าง skywalk นะครับ หรือว่าทางเดินลอยฟ้านะ ก็จะอยู่ใต้ทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีแดงด้านซ้ายมือนี่ก็จะไปแยกหลักสี่นะครับ ก็จะเห็นตรงนี้เป็นจุดทางขึ้นลงตรงประตูห้าดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงแยกหลักสี่เลย คือจะเดินไปทางด้านทิศเหนือ ตอนนี้ก็มีการสร้างนะครับ ที่เห็นก็มีเริ่มนำชิ้นส่วนนะครับ คานทางเดินแล้วก็เริ่มทำหลังคาเป็นบางส่วนแล้ว โครงการก่อสร้างทางเดินเชื่อม skywalk ของสายสีแดง สถานีหลักสี่ สายสีชมพู แล้วก็ห้างไอทีสแควร์ ไปยังโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ระยะทางก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ความกว้างทางเดินนะครับ ประมาณ สี่ เมตร ก็จะมีลิฟต์โดยสารสำหรับคนย้ายผู้พิการ สอง จุด วงเงินรวมนะครับ สองร้อยสามสิบแปด ล้านบาท โดยรฟท.นะครับ เป็นผู้ลงทุนก่อสร้างทั้งหมด ก็จะมีบมจ.นวรัตน์พัฒนาการนะครับ แล้วก็บจ.แอดวานซ์ พรีแฟบ เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ระยะเวลาการก่อสร้างก็ สองร้อยสี่สิบ วัน นับตั้งแต่วันที่แจ้งให้เริ่มงานคาดว่าจะแล้วเสร็จ ในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดเริ่มต้นนะครับ ก็จะอยู่ที่สถานีหลักสี่หน้าห้างไอทีสแควร์นะครับ ตรงนั้นก็เป็นจุดเชื่อมต่อ skywalk เดิมนะครับ ซึ่งเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูสายสีแดงอยู่ ก็จะผ่านหน้าวิทยาลัยจุฬาภรณ์ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่หน้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โดยตลอดแนวของ skywalk นะครับ จะอยู่บนถนนกำแพงเพชรหก แล้วก็อยู่ด้านใต้ของอาทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีแดง ก็มีจุดขึ้นลงสองจุด จุดที่หนึ่งก็อยู่บริเวณประตูสามนะครับ หน้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ประกอบด้วยบันไดหลักนะครับหนึ่งชุด แล้วก็มีบันไดเลื่อนขึ้นลงอย่างละหนึ่งชุด ทางลาดและลิฟต์โดยสารสำหรับผู้พิการอีกหนึ่งชุด ก็สามารถบรรทุกรถกอล์ฟขึ้นลงได้นะครับ จุดขึ้นลงจุดที่สองก็อยู่หน้าประตูที่ห้านะครับ หน้าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประกอบด้วยบันไดหลักหนึ่งชุด บันไดเลื่อนขึ้นลงอย่างละหนึ่งชุด ทางลาดและก็ลิฟต์สำหรับผู้พิการหนึ่งชุด มีจุดเปลี่ยนระดับบริเวณหน้าทางขึ้นลงสถานีหลักสี่หัวมุมถนนกำแพงเพชรหก ทั้งนี้รูปแบบจะคล้าย skywalk บริเวณหน้าโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ความก้าวหน้าเริ่มมีการติดตั้งชิ้นส่วนคานพื้นทางเดิน แล้วก็ชิ้นส่วนโครงหลังคากันแดดกันฝนบริเวณนี้ก็เป็นทางแยกนะครับ แยกหลักสี่ตรงนี้เป็นจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณ skywalk เขาก็จะข้ามนะครับแต่ตามแบบแล้วก็ข้ามรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับโมโนเรลแล้วก็ไปข้ามสะพานข้ามถนนวิภาวดีเบนเข้าไปบริเวณด้านใต้ของทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีแดงจนไปถึงหน้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ โครงการก่อสร้าง skywalk เชื่อมสถานีหลักสี่แล้วก็โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าในใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ